สวัสดีจ้าพาดูต้นสมนะคะ แต่ก่อนเป็นเอ่อต้นมะกรูดเข้าสไตล์ไม่รอดเนาะเขาเลยต้นสมแทน <laughs> นี่ผักกาดเขียวชมจ้ะถ่ายที่เดิม แต่เวลาไม่เหมือนเดิมนะคะ อุ้ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพิษตาเลยๆค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนาะเนี่ย ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะเก็บกินแล้วค่ะ เพราะว่าแมงเขาจะลงแมงลงแล้วก็กินไม่ได้นะคะ อุ๊บ ได้พาไปเก็บ ใบโรสมารินมา กินเนาะค่ะ กินสดๆก็ได้ ใส่เนื้อก็ได้เนาะค่ะ แต่บ่กินแล้ววันนี้นะ กินส้มตำไปแล้วยังไม่เอาลงนะคะเนาะ นี่ค่ะ แมงแบบนี้ค่ะ เห็นบ่เนี่ย sorry อืม ไม่รอด นี่เขาจะมาไม่รู้เขามาทำเพื่ออะไร เราก็ไม่อยากโปรดนะคะ นี่ ผักกาด ฟักขมฝรั่งไม่ใช่ผักกาด ผักขมฝรั่งบ่ต้องไปหาไกลเนาะเมื่อวานก็เห็นอยู่จ้ะแต่ว่า บ่ได้เก็บเพราะว่าทางเดินหมาเนาะ เนี่ย <laughs> ต้นผักเครดเลยหายเลย โดนอัน โดนพักไอ้นี่นี่หยุดหมดเลยผักขม ผักขมฝรั่งโดนหยุดหมดค่ะเนี่ย มีอยู่ต้นเดียวสังเกตดูนี่ผักเครดนะคะใบเขานี่ โดนหยุดหมดเลยค่ะ <laughs> นี่ก็แม่นต้นค่ะ ผักเครดเนาะค่ะ ผักคะน้าฝรั่งอะค่ะเรียกเนาะ เนี่ยเดี๋ยว อันไหนจะถอนออกทำไมถอนออกเนี่ย มันเยอะไปนะ งามมากผักขมฝรั่งไม่ต้องไปหาไกลแล้วค่ะ เอาเม็ดมาปลูก ตอนแรกว่าจะไป ไปป่าเฮ็ดสำรวจเฮ็ดเฮ็ดหูหนูเนาะค่ะอีกเอ่อ อีกเมืองเมืองหนึ่งอะค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปอากาศบ่ดีจ้ะ ดูอันนี้ก็บ่บ่สวยเลยใบงิกใบงอเมิด ดอกกุหลาบเนาะค่ะบ่ได้ฉีดยาปลูกแบบธรรมชาติ นี่ค่ะดอกกุหลาบ บ่ได้มัดเลยเดี๋ยวบอกให้ เพิ่นมามัดเนี่ยหอมมากเลยกลิ่นหอมอุ้ยห่วยๆเลย สีเหลืองนะคะ อืมหอมมีแรงมากเลยกุหลาบ สีสีเหลืองเนาะค่ะหอมสีเหลืองผสมขาว เขาหอมมากเลยค่ะเพื่อนหอมอุ้ยปีนี้ดกมากเลยดู ดอกเต็มเลยค่ะเห็นไหมดอกกุหลาบหอมๆค่ะ แต่ว่าใบเขาจะเป็นเชื้อโรคอะไรไม่รู้ละเป็นใบงิกๆกับใครไหม ปลูกแบบธรรมชาติค่ะเนี่ย สวยมากเลยนะคะทั้งผลไม้ เนี่ยโยฮันเนตแบร์สีแดงแล้วค่ะ เขาลมมานะคะลมมาฝนมาเขานักไม่ได้มัดไงเขาก็เลยโค่น เขาก็เลยเอ็นลงมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบสีเหลือง อันนี้บ่แม่นเราปลูกด้วยค่ะปลูกตั้งแต่รุ่นพ่อเพื่อนคอยเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะแมงเนาะเนี่ยไหนล่ะ เนี่ยแมงเพี้ยค่ะเห็นไหมเพี้ยเขียวอ่ะเนี่ย แบบเนี้ยค่ะเห็นไหมเนี่ย ตายเลยเรียบร้อย น่าเสียดายนะเดี๋ยวจะต้องซื้อน้ำยามาฉีดแล้วค่ะ นี่ค่ะเพี้ยค่ะเพี้ยเป็นเพี้ยเพี้ยเขียวๆอ่ะ อยู่ก็พักนี่ก็ชอบเหมือนกันเลยค่ะเพี้ยแบบนี้เนาะ อุ้ยสะออนดอกไม้ดีงามหอมด้วย มีแห้ง สดชื่นจะหอมอันดอกนาบ้านสีเหลืองเหมือนกันจะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ถูกใจมากเลย เดี๋ยวพาดู นี่ค่ะดอกไม้ที่เอามาจากเมื่อวานนี่ค่ะที่ไปเก็บผักอ่าผักชีลาวเนาะค่ะ นี่ เห็นไหมผึ่งค่ะผึ่งสุดยอดพอเราเอามามา นี่ค่ะเมื่อวานเอาถอนมาต้นหนึ่งค่ะไม่รู้สีอะไร สีม่วงอะค่ะอยากได้สีชมพูเนาะค่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็ดาวมาโรยของฝรั่งเนาะค่ะเห็นพี่แดงอยู่สเปนเนาะค่ะ พี่แดงบอกว่ามันเป็นสมุนไพรนะคะก็เลยลองเอามาปลูกดูจ้ะสองต้นเนาะค่ะจักจีรอดบ่รู้คอตกจ่อยๆเลย <laughs> เพิ่งปลูกเมื่อวานนะคะไม่รู้เขาจะรอดหรือเปล่าโอ้ยรอดนะจ๊ะคนสวย ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็เหมือนกันจ้ะอันนี้ก็อีกดอกไม้อีกพันหนึ่งนะคะชนิดหนึ่ง นี่ค่ะดอกไม้ชนิดหนึ่งสวยเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้เขาจะรอดหรือเปล่า เอามานะคะเนาะ อันนี้ก็ กระถินโอ้ยขอไปถูกกล่องอันนี้กระถินใช่ไหมคะถินนะคะที่ทายดูคลิปก่อนๆนะคะเนี่ย เขาจะเป็นฟักแบบนี้ค่ะฟักเล็กๆแบบนี้แต่ เห็นคนไทยเก็บกินเนาะค่ะน้องเยาเห็นทุกๆคนน้องพี่ๆน้องๆทุกคนทุกประเทศเนาะค่ะ ฟังเก็บกินเนาะค่ะแต่เราก็ยังไม่กล้าเนาะค่ะ <laughs> เนี่ยมันอาจจะกินได้แต่เราก็ยังไม่กินกล้ากินเนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีก อืม อันนี้ดอกหอมเนาะค่ะชนิดเราภาษาเยอรมันก็ชนิดเราเนาะค่ะ นี่ค่ะชนิดเรา อันนี้ก็เปเตซี่เลยเนาะของภาษาเยอรมันล่ะค่ะคล้ายๆคือต้น ผักชีลาวนี่ค่ะแต่ผักชีเลือดนี่ค่ะแต่มันไม่ใช่เนาะค่ะเนี่ยเหลือต้นนิดเดียว <laughs> เมื่อก่อนปลูกเต็มแต่นี่มันไม่ขึ้นอันนี้ก็ของอิตาลีเนาะเนาะ ไม่รู้เหมือนกันใครอยู่อิตาลีรู้ก็บอกในเด้อจะพักแนวเนี้ย มันแบบ ใบมัน ใบมันสักๆนะคะถ้ากินดิบบ่ดีหรอกถ้าต้มผัดซอยที่เขาเอาไปทำ อากาโรกรีหนูอะไรนี่แหละค่ะบดๆแล้วก็ใส่พิซซ่านี่นะคะ ดอกเข้าประมาณนี้นี่ อันนี้ ไส้บะ ที่เขาเอาไปทำลูกอมแล้วก็ ช่วยเอ่อ สำหรับผู้หญิงเราอะเนาะค่ะ เป็นเอ่อ มดลูกอักเสบหรือว่ามดลูก ไม่ดีหย่อนยานประมาณนะคะมีสรรพคุณหลายอย่างนะคะไซบะนะคะทำเป็นลูกอมอะไรก็ได้ ตอนนั้นเราเก็บไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บอีกยอดหนึ่งจากยอดจากสองยอดไป เดี๋ยวเรียกเอายอดสวยๆเนาะค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเนาะในแนวนี้นี่เอาไปสองยอดพอ แล้วก็โรสมารินค่ะ นี่ค่ะสวนแบบบุกธรรมชาติแบบธรรมชาติมาก ดอกไม้ดอกเดียวกำลังบานสีม่วงอยากได้สีชมพูอ่ะเดี๋ยวไปหามาปลูกเดี๋ยวไปเอามาใหม่ ก่อนเราดึงเราก็ขอเรียกขอเขานั่นแหละค่ะเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะ นี่อันนี้ก็อะไรไม่รู้ค่ะ ดอกไม้หรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะโรสมารินเนาะฝนถูกฝนเขาก็เลยยอดอ่อนๆจ้ะ เราก็เก็บไปแล้วแหละ เราก็เออนึกได้ทำคลิปดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ออกไปหาเห็ดเลาะป่าเห็ดเนาะค่ะ ทางหนองยาวเห็ดก็ออกเนาะมาเป็นบางอย่างเนาะ นี่ก็มาเก็บโรสมารินจ้ะเอาไป กินแบบนี้ก็ได้สดๆใครกินสดก็ได้ยิ่งดีเอาไปต้มใส่เนื้อใส่ อะไรก็ได้เนาะค่ะนี่ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ กินพอเป็นยาค่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาไปต้มต้มกินกับน้ำหัวกระชายเราเนาะ นี่แหละค่ะเพื่อนประมาณนี้ค่ะวิดีโอประมาณนี้เนาะ ถ่ายสวนผักแบบอยู่แบบพอเพียงธรรมชาติจ้ะอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะ นี่ค่ะปลูกแบบธรรมชาติมากเลยค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้เก็บกวาดเลยเดี๋ยวแดดมานั่นแหละ นี่ค่ะผักใส่ไปแล้วก็ผักชนิดเราหอมป่านั่นแหละจ้ะ หอมแบบต้นเล็กๆใบเล็กๆเขา เนี่ย กระถินฝรั่งนี่แหละค่ะมันเป็นฟักอย่างเงี้ยแบบนี้กินได้เห็นน้องๆน้องตรีก็บอกกินได้นะคะเนี่ยแบบเนี้ย ก็จะเป็นแบบนี้แต่เราก็ยังไม่ค่อยกล้ากิน กินเป็นบางอย่างอันนี้ก็ดอกไม้นะคะโอ้ งามอีหลี ปีนี้งามจริงๆไม่ว่าผักไม่ว่าดอกไม้เฮ็ดปีนี้ก็คงจะงามดอกใหญ่ดอกโอบคือกันนะเนาะ <laughs> นี่ก็กระเทียมจ้ะกระเทียมปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะทนแดดทนฝนทนหิมะได้จ้ะ มันล่มก็เลยไม่ได้มานั่นนะคะเนี่ย ปีนี้ว่าจะซื้อมาปลูกหัวมาแช่น้ำแล้วก็ปลูกเห็นไหมเนี่ยงามธรรมชาติ อันนี้ก็ยาเอ็นยืดตัวเมียนะคะ ดอกไม้นะคะดอกไม้สวยๆเนาะผสมผสานไปจ้ะ <laughs> อันนี้กระเทียมนะคะต้นอันนี้ไม่เบื่อมันลวก กระเทียมนี่แหละค่ะนี่ก็ดอกไม้นะคะ not forget you ประมาณนี้แหละค่ะเนาะมันแก่แล้ว นี่ค่ะ ดอกไม้ที่เขาเรียกว่า no forget me นั่นนะคะชื่ออะไรนี่แหละค่ะ <laughs> แล้วก็เรียกว่าถูกแล้วค่ะนะคะ นี่ธรรมชาติ ผักปลูกผักในต่างแดนนะคะเนาะ โอเคค่ะ กระเทียมก็ต้นงามๆ อุ้ยนั่นผึ้งมาจับฉัน โอเคค่ะเพื่อนอันนี้ก็ต้นฟันสิงโตนะคะว่าจะเอารากเข้าไปกินนะคะ กินได้จะกินใบค่ะ โอเคค่ะเพื่อนชอบคลิปนี้ก็เริ่มกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้สาวไทยไลฟ์สไตล์ในต่างแดนด้วยนะคะเด้อ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าจ้า อันนี้ก็ อย่าเอ็นยืดนะคะ ไป บ๊ายบาย เก็บผัก อุ๊ย เก็บผักเก็บสมุนไพรไปกินจ้ะนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า พยายามดูคลิปให้จบเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า